เออเณร ท่านหลับสบายดีป่ะ
อ๋อสบายดีครับ
เออ
นี่จะติดป้ายสักหน่อย ผมว่าเปิดร้านขายของชำได้เลยนะครับหลวงพี่ ว่าไหมครับ
ที่กรุงเทพอ่ะเขาเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
เก็บ
คือ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เณรควรจะต้องเรียนรู้นะ อย่างเช่นการบวชเนี่ย คือการสละแล้วทางโลก สละแล้วคือไม่เอาอ่ะ เข้าใจไหมเณร
หลายสิ่งหลายอย่าง ที่เณรพระก็ไม่ควรใช้นะครับ
โยมคุณเตี่ยถวายมาถ้าไม่รับอ่ะมันจะบาปนะครับ บาปเพราะทำให้โยมคุณเตี่ยเสียใจ ผมคิดว่าการที่คนเราเนี่ยทำให้พ่อแม่เสียใจทำให้ตกนรก ใช่ไหมครับหลวงพี่
แต่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ที่วัดนี้ก็ใช้ไม่ได้
ทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าที่วัดเราเนี่ย ไม่มีไฟฟ้าใช้ ที่เณรเดินขึ้นมาบนเขาเนี่ยเณรได้ลืมตาดูข้างทางบ้างไหมว่ามีเสาไฟฟ้าสักต้นหรือเปล่านี่หลับมาหรือลืมตานี่ลืมตาอย่างเนี้ย
ลืมนะครับ
ลืมแล้วนะเห็นไหมเห็นเสาไฟฟ้าไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ หลวงพี่ หลวงพี่ครับ
ทำอะไรอ่ะพี่ลิ้นจี
ถามแม่ดูเองสิ
ป่อเปิ้นเจิญแขกคนพิเศษมาที่บ้านน่ะ
ที่รักของใครช่างสวยเหมือนในจอหนังนางเอกเงินล้านกระมังน่ารักเสียจังเนื้ออุ่น
โอ้โห เพราะมาก
ของฝากครับ
โอ้ย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแหม อ้าว ไหว้พี่กันสิลูก เออ อ๋อ <laughs> คุณศักดิ์ชัยเขาเป็นแบบนี้ลูก เขาเรียกว่านโยบายเข้ากับชาวบ้าน <laughs> ไวโอท็อปนี่ของคุณศักดิ์ชัยนี่เนี่ยลองดูสักหน่อยสิ อืม
อืม
อ่ะ
น่าดื่มเหลือเกินครับ
<laughs>
ขอต้อนรับการกลับมาสู่อ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อยศ คุณพ่อที่แสนดี กรุณาปราณีไปทั่วทั้งตำบลเลยนะครับ <laughs>
อ่ะเอ้ย
จะแต่งงานกันเลยไหมล่ะ
ฮะ
คงไม่ต้องรีบร้อนถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
นี่คุณ ฉันไม่ใช่หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของคุณนะ
เฮ้ยแตงโมลูก
ขอโทษ ขอโทษ อย่าโกรธเลยนะ เพราะรักนะจ๊ะ จึงพูดออกไป ถ้าน้องนั้นโกรธ พี่ขออภัย ทุบโต๊ะทำไม ตกใจหมดเลยอะ